วันนี้มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับใครก็ตามที่เป็นเจ้าหนี้ เพราะมันจะบอกเลยว่าขั้นตอนที่ถูกต้องเป๊ะๆในการทวงหนี้หลังชนะคดีแล้วเนี่ย มันต้องทำยังไงกันแน่ มันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าหนี้ คืออุตส่าห์เสียเวลาเสียเงินฟ้องร้องจนชนะคดี ได้คำพิพากษามานอนกอดไว้แล้ว แต่ลูกหนี้กลับทำเฉยไม่ยอมจ่ายเงินคืน ปัญหานี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเคสที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ โอเคครับ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง ซึ่งมันก็เริ่มต้นจากชัยชนะของเจ้าหนี้ในศาลนี่แหละครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากหนี้แค่ หมื่น บาทเองครับ ฟังดูเหมือนไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่หลายคนเจอได้ในชีวิตจริงเลย แล้วมันก็ทำให้คดีนี้กลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมากๆครับ เรามาดูไทม์ไลน์กันหน่อยนะครับ คือเรื่องมันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โน้นเลย เจ้าหนี้ชนะคดีแล้วนะ แล้วก็มีการส่งคำบังคับไปให้ลูกหนี้เรียบร้อย แต่แล้วไงรู้ไหมครับ ผ่านไปตั้ง เจ็ด ปีจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลูกหนี้ก็ยังเฉย ไม่จ่ายสักบาท สุดท้ายเจ้าหนี้ก็ทนไม่ไหว ต้องกลับไปพึ่งศาลอีกรอบหนึ่ง เอาละครับ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญของเรื่องกันเลย เจ้าหนี้ยื่นคำร้องอะไรไป แล้วผลมันออกมาเป็นยังไง มาดูกันครับ สิ่งที่เจ้าหนี้ทำก็คือ แทนที่จะไปขอยึดทรัพย์เลยนะ เขากลับไปขอให้ศาลช่วยหน่อย คือช่วยเรียกตัวลูกหนี้มาคุย มาสอบถามหน่อยว่ามีทรัพย์สินอะไรซ่อนไว้ที่ไหนบ้าง ซึ่งถ้าเราฟังดูเผินๆเนี่ย มันก็ make sense นะถูกไหมครับ แต่ปรากฏว่าผลที่ออกมาคือศาลชั้นต้นบอกว่า ไม่ได้ครับ ยกคำร้อง เหตุผลก็คือ คุณต้องไปยื่นเรื่องขอบังคับคดีมาก่อนสิ ไม่ใช่จู่ๆจะมาขอให้ศาลเรียกคนมาไต่สวนแบบนี้ แน่นอนว่าเจ้าหนี้ก็ไม่ยอมสิครับ ก็ต้องอุทธรณ์ต่อ แต่ศาลอุทธรณ์ก็ยังเห็นเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นไป กลายเป็นว่าคำร้องของเจ้าหนี้เนี่ยโดนปัดตกไปเป็นครั้งที่สอง แล้วเรื่องนี้ก็สู้กันจนไปถึงศาลฎีกาเลยนะครับ ซึ่งผลก็คือศาลสูงสุดก็พิพากษายืนนี่ครับ ยืนตามศาลล่างทั้งสองศาลเลยคำตัดสินนี้เลยกลายเป็นบรรทัดฐานทางกฎหมายที่ชัดเจนมากๆ ที่เราต้องมาคุยกันในวันนี้แหละครับ ทีนี้คำถามที่หลายคนคงสงสัยก็คือ เอ๊ะทำไมล่ะ ทำไมคำร้องที่มันก็ดูสมเหตุสมผลดี ถึงโดนปฏิเสธรวดเดียวสามศาลเลย เรามาเจาะลึกเหตุผลของศาลฎีกากันครับ นี่คือประโยคทองของคำพิพากษาฉบับนี้เลยครับศาลฎีกาเขียนไว้ชัดเจนมากว่า กฎหมายเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้เจ้าหนี้ ยื่นคำขอให้ศาลไต่สวนทรัพย์สินของลูกหนี้ ก่อนที่จะมีการขอให้บังคับคดีคำว่าก่อนนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือลำดับขั้นตอนสำคัญกว่าทุกสิ่ง และไอ้คำว่าการบังคับคดีนี่มันคืออะไร ให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ มันคือการที่เราไปยื่นเรื่องกับศาลอย่างเป็นทางการเลยว่า ช่วยส่งเจ้าพนักงานไปยึดทรัพย์สินของลูกหนี้มาขายทอดตลาดให้หน่อย มันต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนเสมอครับทำไมล่ะครับ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาใช้อำนาจศาลไปสืบเรื่องส่วนตัว หรือไปกลั่นแกล้งใครโดยที่ยังไม่ได้เริ่มกระบวนการอย่างเป็นทางการไงครับ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ลองดูนะครับ ทางซ้ายคือสิ่งที่เจ้าหนี้ทำชนะคดีปุ๊บ กระโดดข้ามไปขอไต่สวนทรัพย์สินเลย เห็นไหมครับว่ามันมีขั้นตอนสำคัญที่หายไป ซึ่งก็คือขั้นตอนที่ สอง ในฝั่งขวานั่นเอง นั่นคือการยื่นคำร้องขอบังคับคดีก่อน นี่คือ step ที่ขาดไปไม่ได้เลยครับ โอเค ในเมื่อเรารู้แล้วว่าทำแบบไหนมันผิด คำถามต่อไปก็คือ แล้วที่ถูกมันต้องทำยังไงกันแน่ มาดูกันเลยครับว่ากฎหมายเขาวาง step ไว้ว่ายังไง นี่แหละครับสาม step ที่ถูกต้องเป๊ะๆตามคำพิพากษาเลย หนึ่ง. เริ่มต้นด้วยการไปยื่นคำร้องขอบังคับคดีก่อนเลย สอง. พอเริ่มกระบวนการแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้นะครับที่ต้องไปสืบเสาะหาทรัพย์สินของลูกหนี้เอง และ สาม. ถ้าหากว่าการสืบทรัพย์มันยากจริง ๆ หาไม่เจอหรือสงสัยว่าลูกหนี้แอบซ่อนอะไรไว้ ตอนนี้แหละครับ ในระหว่างที่กระบวนการบังคับคดีกำลังเดินอยู่เนี่ยถึงจะใช้เครื่องมือพิเศษอย่างการขอให้ศาลช่วยไต่สวนทรัพย์สินได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทเรียนสำคัญที่สุดจากเรื่องนี้เลยก็คือ การเข้าใจกติกาให้ถ่องแท้ หลังจากที่เราชนะคดีมาแล้ว มันสำคัญไม่แพ้การชนะคดีเลยครับ สรุปบทเรียนสำคัญ สี่ ข้อจากคดีนี้นะครับ ข้อแรกเลยลำดับขั้นตอนสำคัญที่สุด ต้องขอบังคับคดี ก่อนขอไต่สวนทรัพย์สินเสมอ ข้อ สอง การไต่สวนทรัพย์สินเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ใช้ได้ระหว่างการบังคับคดีเท่านั้น จะมาใช้ก่อนไม่ได้ ข้อ สาม อย่าลืมว่าหน้าที่หลักในการสืบทรัพย์ยังเป็นของเจ้าหนี้ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก ต้องจำไว้เลยว่า การชนะคดีในศาลมันเป็นแค่ครึ่งทางเท่านั้นเอง การบังคับคดีให้ถูกต้องต่างหาก คืออีกครึ่งที่เหลือที่จะทำให้เราได้เงินคืนจริง ๆ สุดท้ายแล้วคำพิพากษาฎีกาฉบับนี้ก็เหมือนกับเป็นคู่มือที่ชัดเจนมากๆ ที่วางไว้ให้แล้วนะครับคำถามที่น่าจะลองกลับไปคิดกันก็คือ ในวันที่เราต้องใช้สิทธิ์ของตัวเองเนี่ย เราได้เตรียมตัวได้ศึกษาขั้นตอนต่างๆ เพื่อที่จะทำมันให้ถูกต้องพร้อมแล้วหรือยัง